เฮ้ย เข้ามาได้ไงเนี่ย
ผมขอจับคุณตามหมายจับคดีฉ้อโกงและค้ายาเสพติดครับ
ไม่ใช่หรอกคุณตำรวจ มันเป็นใครก็ไม่รู้เนี่ย ฉันชื่อน้ำ
ทำไมจะไม่ใช่ล่ะ ฉันนี่แหละจะเป็นคนที่เปิดโปงแกเอง
นี่พูดบ้าอะไรของแกฮะ จะโดนดีแล้วไง
ฟุกมีอะไรเนี่ยมาหาฉันถึงบ้านเลย
อาย ฉันมีเรื่องจะขอความช่วยเหลือว่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ฉันไปทำผู้หญิงท้องอะดิ
ฮะทำผู้หญิงท้องเนี่ยนะ
เออ และพ่อแม่มันจะมาเล่นฉันอะมันจะเอาฉันเข้าคุกอะ
โอ๊ยแล้วทำยังไงดีอะทีนี้อะ
ฉันกะว่าจะไปกู้เงินนอกระบบอะแกช่วยค้ำประกันให้ฉันหน่อยดิ แค่แสนเดียวเอง
แล้วฉันต้องทำไงบ้างอะ
แกเอาบัตรประชาชนมาใบเดียวก็พอ เดี๋ยวฉันจัดการเอง
แล้วทำไมช่วงนี้ดูขอบตาค้ำๆจังอะฟุก
เออ ไม่ต้องสนใจหรอกนะ เอาบัตรมาก็พอแล้ว เร็ว
เออที่ถามก็เพราะเป็นห่วงนะ ที่ให้เนี่ยก็เห็นว่าเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กอ่ะ
เออ ขอบใจ ไอ
ฟุกไปกัดกับหมาที่ไหนมาเนี่ยดูสภาพสิ
ฉันไปโดนพ่อผู้หญิงกระทืบมา พ่อมันอะโคตรมีอิทธิพลเลยอะมันบอกให้ฉันแต่งงานกับลูกสาวมันอะถ้าไม่แต่งอะมันจะเอาฉันตายเลยอะไอฉันจะไปเอาเงินที่ไหนมาแต่งอะตั้งล้านหนึ่งอะ
ฮะล้านหนึ่งเลยเหรอเงินตั้งเยอะจะไปหาจากไหนมาเนี่ย
ก็นั่นน่ะดิ เงินเยอะขนาดนั้นอะฉันจะไปหามาจากที่ไหนวะ
อ๋อ
โอ้
ทำไงดีอะ
เออเอางี้ไหม แกมีโฉนดที่บ้านอยู่ใช่ไหมเออฉันขอไปวางเป็นสินสอดหน่อยดิ
ฟุกบ้านฉันราคาตั้งห้าล้านเลยนะไม่ไหวมั้งแบบนั้นน่ะ
เออนะ เดี๋ยววางเสร็จอ่ะ ฉันเอามาคืนให้ เถอะนะอาย ฉันไม่เหลือใครแล้วอ่ะ ฉันมีแกแค่คนเดียวอาย แกไม่ช่วย ฉันก็ไม่รู้จะพึ่งใครแล้วอ่ะ
เออเออเออแล้วบัตรฉันน่ะบัตรประชาชนน่ะ
แกเพิ่งห่วงบัตรได้ไหมอะห่วงฉันก่อน
เออเออเออก็ได้ก็ได้
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอานะ
ไปหาหมอด้วยนะดูสภาพหน่อยสิพี่ปังช่วงนี้อ่ะฟุกมันกลับบ้านบ้างไหม
พี่ไม่ได้ติดต่อกับมันเลยอะตั้งแต่พ่อแม่ตัดขาดจากมันเพราะมันไปยุ่งกับมาเฟีย
ฮะไปยุ่งกับมาเฟียเหรอแล้วพี่ปังรู้เรื่องที่มันจะแต่งงานไหม
พี่ไม่รู้หรอกก็ไม่ได้ติดต่อกับมันตั้งนานแล้วมันมีแฟนตอนไหนพี่ก็ไม่รู้เออแล้วอายมาหาพี่อะมีอะไรหรือเปล่า
ก็ฟุกอ่ะมันเอาโฉนดที่ดินไอไปบอกว่าจะวางเป็นสินสอดตอนแต่งงานอ่ะถ้ามันไม่ทำแบบนี้อ่ะพ่อของฝ่ายหญิงจะตามฆ่ามันแล้วตอนนี้ก็หายไปเลยสามสี่เดือนนะพี่ปังติดต่อฟุกไม่ได้เลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
แล้วตอนนี้โฉนดที่ดินมันอยู่ที่ใครล่ะ
ใครมากดกิ่งเนี่ย คุณมาหาใครคะ
ฉันชื่อน้ำเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้
ฮะเจ้าของบ้านหลังนี้คุณเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่านี่มันบ้านฉันนะ
เข้าใจอะไรผิดงั้นเหรอ นี่แหกตาดูนี่โฉนดที่ดินพร้อมกับชื่อฉัน ฟุกมันได้ขายบ้านหลังนี้ให้ฉันพร้อมกับเซ็นโฉนดยกให้ฉันเรียบร้อยละ
เป็นไปไม่ได้อะไม่ใช่นะคะคุณนี่เป็นบ้านของฉันฟุกมันก็แค่แอบอ้างเอาบ้านฉันไปขายอะมันคือบ้านของฉันค่ะ
เลิกพามได้ละเสียเวลาฉันหมดฉันได้บ้านหลังนี้มาอย่างถูกต้องตามกฎหมายมีหลักฐานและการเซ็นอย่างถูกต้องฉันให้เวลาแกหนึ่งอาทิตย์ขนข้าวขนของและย้ายออกจากที่นี่ไปได้ละ ไม่งั้นฉันเอาตำรวจมาลากแกไปแน่
คุณคะฟังฉันก่อนมันเป็นบ้านของฉันนะ คุณ พี่ปังนี่ก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะฟุกมันติดต่อมาบ้างไหมอ่ะมีเบาะแสเพิ่มบ้างไหมพี่ปังตอนนี้ไอเดือดร้อนมากเลยอ่ะมีผู้หญิงคนนึงมาที่บ้านไอแล้วบอกว่าเป็นเจ้าของบ้านอ่ะผู้หญิงคนนั้นบอกว่าฟุกเอาบ้านไอไปขายให้เขาอ่ะไอทำไงดีพี่ปังตอนนี้ไอเดือดร้อนมากเลยอ่ะ
ไอ พี่ก็อยากช่วยไอนะแต่พี่ติดต่อฟุกไม่ได้เหมือนกัน
แล้วตอนนี้ไอต้องทำไงอ่ะไอต้องถูกยึดบ้านทั้งที่ไอไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกพี่ปัง โอ๊ย ลืมให้เบอร์โทรติดต่อพี่ปังไปเลยอ่ะเผื่อฟุกมันกลับมา กลับรถก่อน เฮ้ย นั่นมันใหญ่ผู้หญิงที่จะมาเอาบ้านฉันนี่แล้วมาบ้านพี่ปังทำไมอ่ะพี่ปังรู้จักด้วยเหรอ
นี่ยังไม่ออกจากบ้านนี้อีกหรือไงฮะฉันก็บอกแกแล้วไงว่าให้เวลาแค่หนึ่งอาทิตย์อะพูดจาไม่รู้เรื่องหรือไงฮะ
คุณคะแต่บ้านหลังนี้เป็นบ้านฉันจริงนะคะ
ไม่ต้องพูดแกจะออกไปดีๆหรือจะให้ฉันเอาตำรวจมาลากคอแกออกไปฮะ ออกไปสิเร็ว
ก็ได้ค่ะ
เร็ว
ฉันรู้ความจริงหมดแล้วว่าแกคือไอ้ฟุกไอ้เพื่อนเลวที่ยอมศัลยกรรมยอมแปลงเพศเพื่อหนีคดีฉ้อโกงแล้วก็ยาเสพติด
นี่ฉันไม่ได้ชื่อฟุกฉันชื่อน้ำ
พี่เป็นคนเล่าให้เขาฟังเองพี่เห็นแกทำผิดแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว
พี่ปัง พี่ปัง
อีฟุก ฟุก นี่เกิดอะไรขึ้นกับแก แล้วทำไมสภาพแกเป็นอย่างนี้ แกติดยามาใช่ไหม
พี่อย่าถามมากได้ปะ ฉันมีเรื่องให้พี่ช่วย ตอนเนี้ยฉันหนีคดีมา ตำรวจกำลังตามล่าตัวฉันอยู่ พี่ช่วยฉันได้ไหมอะฉันไม่อยากติดคุกอะพี่ปัง
แล้วแกจะให้ฉันช่วยแกยังไง
พี่ช่วยเอาโฉนดเนี่ยไปจำนองให้ฉันได้ไหม ฉันจะได้เอาเงินไปแปลงเพศ
แปลงเพศเหรอ นี่แกคิดอะไรอยู่อ่ะ
ตำรวจจะได้ตามไม่เจอไงพี่ หรือพี่อยากให้น้องตัวเองติดคุก เอาไป
คุณเป็นใครคะ
ไงพี่ปัง
คุณมาหาใครคะเนี่ย
ดูดีๆ ดูหน้านี่
จะอย่าบอกนะว่าไอ้ฟุก
ต่อไปเนี้ยไม่มีไอ้ฟุกแล้ว ฉันชื่อน้ำ
แกก็เอาจนได้นะไอ้ฟุก เออ พี่มีเรื่องจะบอกแกด้วย พี่เอาที่ดินของพ่อแม่เนี่ย ไปไถ่โฉนดอายเขาคืนมาแล้วนะ แกก็เอาไปคืนเขาด้วยแล้วกัน แล้วแกอย่าคิดนะ ว่าความลับอ่ะมันจะมีอยู่ในโลกไอ้ฟุก ฟุก พี่ทั้งบอกทั้งสอนแก เตือนแกไม่รู้กี่ครั้งแล้ว แต่แกไม่เคยฟังพี่เลย ยังเอาตัวเองไปพันพัวแต่กับสิ่งไม่ดีอ่ะ แถมตอนเนี้ยแกยังจะมาเอาบ้านเขาอีก ทั้งที่พี่อ่ะให้แกเอาโฉนดมาคืนเขา
แล้วแกรู้ได้ไง
รู้ได้ไงนะเหรอ
พี่ปังฝากเก็บหน่อยนะ
แล้วแกได้เอาโฉนดไปคืนเขาหรือยัง
ไม่ต้องยุ่งนะเดี๋ยวฉันจัดการเอง
พี่ปัง
แกจะเอาอะไรอีก ไอ
พี่ปังรู้จักกับผู้หญิงคนนั้นได้ไงอะความจริงมันคืออะไรอะพี่ปัง พูดมาสิ
เออคือ
แล้วนี่มันอะไร เอกสารการแปลงเพศ แล้วนี่ ยายผู้หญิงคนที่มาซื้อบ้านฉันนี่ แสดงว่า มันเป็นคนเดียวกับฟุกงั้นเหรอ พี่ปังทำแบบนี้ทำไมอะ ฮะ ฟุกทำไมแกถึงทำให้ชีวิตแกตกต่ำถึงขนาดนี้อะฉันเห็นแกเป็นเพื่อนนะแต่แกกลับหักหลังฉันอะเอาบัตรประชาชนไปปลอมแปลงแถมจะเอาบ้านของฉันไปอีกอะทุเรศสิ้นดีเลยว่ะฟุกเพราะว่าความเห็นแก่ตัวของแกอะหลังจากนี้เราขาดกันฉันจะเอาเรื่องแกถึงที่สุดไม่มีการยอมความเด็ดขาดคุณตำรวจคะเชิญเลยค่ะจับมาเลย
งั้นวันนี้ผมขอจับกุมตัวคุณในคดีฉ้อโกงและค้ายาเสพติด คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดอะไรนะครับ เพราะว่าทางเราสืบทราบมาหมดแล้วว่าคุณแปลงเพศ คุณนรสิงห์หรือนายฟลุก เดี๋ยวขอเชิญตัวคุณที่โรงพักด้วยนะครับ อย่าขัดขืนเลยน้อง ไปไปโรงพัก ไป
พี่ปังดูสิคะถูกจับขนาดนี้อะสายตายังไม่มีความสำนึกผิดเลยอะ
ฟุกมันคงเกินเยียวยาแล้วแหละ ปล่อยให้มันไปสำนึกผิดในคุกเถอะ อาย พี่ต้องขอโทษด้วยนะ ที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอ่ะ งั้นเดี๋ยวพี่ไปดูฟุกที่โรงพักก่อนนะ
ค่ะ